Balloon Boy เด็กเปรตแห่ง Five Nights at Freddy's ก่อนไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปดูกันเลย Balloon Boy นั้นถูกสร้างโดยบริษัท Fazbear Entertainment ตามที่หนังสือ Freddy Five Update Edition ได้ระบุเอาไว้ และไม่ได้ถูกสร้างโดยเฮนรี่เอมิลี่อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน และเฮนรี่เอมิลี่ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างหุ่น toy animatronic ด้วย เพราะว่าเฮนรี่เอมิลี่ออกจากบริษัท Fazbear Entertainment หลังจากที่ชาร์ลอตหรือชาลีเอมิลี่ตาย Balloon Boy นั้นโผล่ครั้งแรกในเกม FNAF ภาค 2 และถูกสร้างมาช่วงเดียวกับพวกหุ่น toy animatronic ซึ่ง Balloon Boy นั้นเป็นหุ่นเพียงตัวเดียวที่มี endoskeleton เรียบง่ายที่สุดในบรรดาหุ่น toy animatronic ทั้งหมด และก็ไม่ได้มีกลไกซับซ้อนแบบหุ่นตัวอื่นด้วย เพราะว่า Balloon Boy นั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำการแสดงโชว์แบบหุ่น toy animatronic ตัวอื่นนั่นเอง จะสังเกตได้ว่าในตัวเกม Balloon Boy จะเป็นหุ่นเพียงแค่ตัวเดียวที่ไม่มาทำร้ายเรา หรือ jump scare เราแบบหุ่นตัวอื่น แต่มันจะทำหน้าที่ขโมยถ่านไฟฉายแทน ซึ่ง Balloon Boy นั้นก็ยังมีการติดตั้งระบบสแกนใบหน้าเหมือนกับหุ่น toy animatronic ตัวอื่นด้วย ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลของ Balloon Boy เวอร์ชันไหนหรืออยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวอื่นต่อก็คอมเมนต์กันมาได้เลย